นี่คือรางปลั๊กไฟที่ทันสมัยมีเต้าเสียบเยอะใช้งานได้จริง และปรับแต่งได้ตามใจชอบ กับรางปลั๊กไฟอัจฉริยะ เอช ดี จี PowerTrack Socket ปลั๊กตัวนี้ไม่ใช่รางปลั๊กไฟทั่วไป แต่เป็นรางปลั๊กที่ออกแบบมาให้เราสามารถปรับได้อิสระแบบจริงๆ เพราะเต้าปลั๊กทุกตัวเนี่ยสามารถเลื่อนได้ แค่กดสวิตช์ด้านใต้ แล้วบิดก็ขยับไปซ้ายหรือไปทางขวาได้ตามต้องการ ปรับไปอยู่ในจุดที่เราใช้งานได้เลย แต่ถ้าปลั๊กไม่พอเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มเต้าปลั๊กได้ หรือจะถอดออกได้ถ้ามันไม่ได้ใช้งาน นอกจากนี้ตัวเต้าปลั๊กเนี่ยจะมีสวิตช์ไปเปิดแยกเป็นของตัวเอง จะใช้งานก็แค่เปิด แต่ถ้าไม่ใช่งานเราก็ปิดตัววัสดุของรางเนี่ยจะเป็นแบบอลูมิเนียมทั้งเส้น น้ำหนักเบาแข็งแรง รับรองไฟสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ แปดพัน วัตต์ ใช้งานกับอุปกรณ์ที่มันกินไฟหนักๆเนี่ยได้แบบสบายๆ ตัวเต้าปลั๊กเนี่ยก็มีให้เลือกใช้งานครบเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบ สาม ขา หรือจะเป็นแบบ ยู เอส บี เอ และ ยู เอส บี ซี อันเนี้ยดีมากๆ และที่สำคัญตัวนี้มีมอกแล้ว ใช้งานได้แบบอุ่นใจ ด้านหน้าของตัวรางเนี่ยมียางกันฝุ่นและรองน้ำมาให้ อันนี้เพิ่มความปลอดภัยให้อีกขั้นหนึ่งอีกด้วย พอมาติดตั้งที่หน้างานจริงแล้วเนี่ยบอกเลยว่าทำให้ห้องน่ะดูเรียบหรูและเป็นระเบียบเข้ากับยุคสมัยนี้มากๆ ส่วนตัวเนี่ยชอบมากๆเลย ถ้าใครอยากได้ปลั๊กไฟที่ทันสมัยสักตัวหนึ่งที่สามารถเพิ่มเต้าปลั๊กได้เลื่อนไปมาได้รางปลั๊กไฟ เอช ดี จี ตัวนี้คือคำตอบเลย พิกัดที่ตะกร้างซ้ายมือ